สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Prickza Channel กันอีกครั้งนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ พอดีว่า เอ่อ ต้องไปฟาร์มของนะครับ มากมายนะครับ ไม่งั้นนี่ ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างนี่ต้องทำใช้เวลานานนะครับ ก็พอเล่นไปนานๆก็รู้สึกนะเห็นความแตกต่างนะครับว่า เออ เอ่อ มันไม่มี หลังจากอัปเดตเนี่ยมันไม่มีลิงนะครับ มันไม่มี drop bear นะครับ ซึ่งถ้าไม่มี drop bear เนี่ยก็คือว่าจะไม่มี ไม่มีขนให้เรานะ พวกขนสัตว์นะครับ เนี่ยพยายามปลูกต้นสนไว้นะครับ พยายามปลูกพินไว้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เกิดนะครับ กะว่าถ้าปลูกต้นพินเนี่ย ลิงกอริลลาที่เคยทำร้ายเราตอนกลางคืนเนี่ยมันจะออกมานะครับ ก็ไม่มีนะครับ จะเป็นตัวแยกแทนนะครับ คล้าย คล้าย คล้ายๆตัวจามารีนะครับ เป็นวัวขนหนาๆเนี่ยก็โกนขนออกมานะครับ แต่ไม่สามารถทำเป็นเสื้อคลุมได้นะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของการอัปเดตใหม่นะ เท่าที่เล่นมานะครับ ภาพสวยจริง แต่ว่าบางอย่างก็หายไปนะครับ เนี่ย นี่ก็ไปคราฟของมานะครับ สะสมของไว้เพียบเลยนะครับ ก็มีแผนว่าจะวางแผนว่าจะทำบ้านใหม่อยู่นะครับนี่ อันนี้เอาแบบถูๆไถๆไปก่อน เป็นบ้านไม้กับบ้านปูนนะครับ แล้วก็ลองทำ เอ่อ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะได้ไม่ต้องเผาไหม้บ่อย เดี๋ยวพาไปดูชั้นใต้ดินกันนะครับ นี่ นี่ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนสะสมของนะ นี่ ก็ไปหาแร่หาทางเข้านะครับ แล้วก็หวังว่าจะเจอโทรนะครับ ก็มีโอกาสได้เจอโทรนะครับ พวกนี้ก็สะสมดวงไฟไว้นะครับ ตัดต้นไม้ไปหลายต้นเลยนะครับ ตัดแล้วก็ปลูกนี่ ก็จะเป็นพวกแร่นะครับ แร่ เอ่อ แร่ต่างๆนะครับ แร่สังกะสีนะครับ แร่เหล็ก บางทีก็ทำทางเดินนะครับ ให้มันไต่ขึ้นมาง่าย นี่ นี่โทครับ โท ปีศาจเฝ้าสมบัตินะครับ โดนไล่ครั้งหนึ่งแล้วผมก็รีบขึ้นมาเลย มันก็ตามนะ ตามไปไกลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะ จะจับขึ้นไปขังข้างบนให้ดูนะครับ นี่แหละ ทั้งหมดที่เล่นมานะครับ ซึ่งก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกัน ที่นานที่สุดก็จะเป็นการทำเครื่องมือนี่แหละครับ มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ บางอย่างนะครับ เช่นสัตว์บางจำพวกนะครับ ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือแมงป่องนะครับ เท่าที่เจอมานี่นะ จากการไปสำรวจโลกมานะครับ แมงป่องนี่โหดที่สุด และไม่ควรจะออกไปเดินทางตอนกลางคืนนะครับ พอเริ่มพลบค่ำหรือตกเย็นเนี่ย รีบ รีบหาที่ซ่อนเลย รีบหาที่นอนเลยนะครับ หรือว่าห้ามไปเขตแถบทะเลทรายนะ ไม่งั้นนี่เรียบร้อยนะครับ มันยิงรัวเลยอะ ยิงแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มันใช้หางมันยิงไกลเลยอะ โอ้โห ขนาดเอาอะไรกั้นนะ มันทะลุผ่านอะ เออ เป็นอย่างนั้นอะ ตายไปสองรอบเลยนะนี่ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเลาะบ้านกันดีกว่านะครับ ทำบ้านใหม่นะครับ มาทุบบ้านออกนะ อืม ก็จะเปลี่ยนเป็นอิฐมาเบิลสีขาวให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าอยากได้บ้านสีขาว สีขาวสว่างๆนะครับ ก็กลัวว่ามันจะกินเวลานานเกินไปนะครับ ก็ทำให้มันแบบว่าเร็วที่สุดนะครับ ทุบหินออกก่อน แล้วก็เรื่องเพชรนะครับ นี่ก็เกือบ นี่ นี่หินสะ หินที่สะสมมานะครับ เก็บของก่อนนะ เก็บของก่อน ย้ายของก่อนนะครับ เอาไปไว้ในบ้านแบบใหม่นะครับ ตอนนี้มันจะเกะกะดูไม่ออกนะครับ ก็ค่อยทำไป ไอ้ที่นานๆที่สุดก็จะเป็นพวก เอ่อ ทำเหล็กนะครับ การเผาเหล็กหลอมเหล็กนี่แหละ ต้องแปรธาตุก่อนนะครับ ส่วนมากจะใช้เวลาไปกับเครื่องปั่นไฟนะครับ เตาเผานะครับ เห็นระบบใหม่มันมันจะ เน้นไปทางการฟาร์มหรือว่าทำ ทำการเลี้ยงไอ้ตัวควายตัวใหม่เนี่ย ที่แยก วาย เอ เค เนี่ย ด้านขวาเราเนี่ยนะครับ เป็นฟาร์มแล้วก็เอาไปตัดขายนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่า จะเอาลิงออกทำไมนะครับ เพราะลิงนี่เป็นตัว เป็นตัว drop ขนสัตว์นะครับถ้าเรา ทำร้ายลิงเนี่ยลิงก็จะตก ขนสัตว์ให้เรานะครับ ทีนี้มันก็ทำเตียงทองไม่ได้ไงเนี่ยเตียงเป็นเตียงมีฟูกแล้วนะ ก็เป็นเตียงสีขาวจากขนขนโดโด้นะครับ ใช้ขนโดโด้ห้าอัน ก็ทำให้นอนไวขึ้นนอน นอนไวขึ้นแล้วก็นอน ใช้เวลาในการเพิ่มพลัง energy น้อยลงนะครับ เพิ่มพลังเยอะขึ้นแต่ว่าการนอนสั้นลงนะครับ แต่เห็นบางครั้งผมอาจจะนอนบนพื้นเลยเพื่อให้ ต้นไม้มันโตไวนะครับเวลามันก็จะผ่านไปเร็วนะครับ เนี่ยเห็นที่หมุนๆนี่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องผลิตพลังงานนะครับ เครื่องปั่นไฟนะ ด้านบนขวานี่ก็จะด้านบนซ้ายนี่ก็จะเป็น ตู้โซลาร์เซลล์นะครับ เอาไว้ใช้ตอนเช้า <coughs> ก็ยังหาที่แปรขนควายเนี่ย ให้เป็นขนสัตว์ไม่ได้นะครับให้เป็นขนที่สามารถใช้เป็น ไปทำเสื้อผ้าเนี่ยยังไม่ได้นะแต่เราสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไร สามารถโกนขนของวัวเราของควายเราได้นะ ก็เก็บไว้อย่างนั้นไม่รู้ว่าไปขายที่ไหนขายก็ขายไม่ได้ จะเอามาใช้นุ่งห่มก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยก็เลยมา ทำบ้านก่อนตอนนี้เพราะว่า ตอนแรกอะ ไม่มีประตูกั้น พวกควายกับ ลาแล้วก็นกโดโด้เข้ามาเต็มบ้านเลยนะครับ จะกดซ่อมกดสร้างอะไรก็ลำบากนะ นี่ก็จะเป็นพวก Golden Chest นะครับ หีบทองหีบทองนี่ก็เจอนะครับ ตอนระหว่างที่ขุดเอ่อขุดแร่นะครับ แล้วก็ให้สังเกตดูตรงกระจก ที่ขยับอยู่เนี่ยเป็นไฟสีฟ้าๆเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งอัปเดตไปนะครับ ไปถึงอัปเดตเป็นเกือบจะสุดละ อัปเดตเป็นเพชรนะครับ เลเวลเพชรเลเวลสูงสุดนะครับ นั่นแหละก็รอ รอว่าจะอัปเดตเป็น เตียงทองนะครับจะสร้างเตียงทองก็มาติดที่ว่าไม่มีขนสัตว์นี่แหละก็เลยไปไม่ได้นะครับ กระจุกอยู่ตรงนี้นะครับเท่าที่ทำได้ก็จะเป็นท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวรอบโลกนะ ก็ไปอย่างว่าที่ว่าไปเจอ สกอร์เปียนนะครับแมงป่อง ตายไปรอบหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเจอฉลามด้วยนะ ฉลามปลาการ์ตูนนะครับ แล้วก็ทะเลสาบกว้างๆนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่าจะทำเป็นอควาเรียมนะครับ ขุด ถ้าเดี๋ยวขอไปวางแผนก่อนว่า จะขุดยังไง จะเอาเชื่อมยังไง และที่อยากทำที่สุดก็คือจะเป็นรถไฟนะครับ ทำเป็นสถานีรถไฟรอบโลกไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมียังจะยังมีคนเล่นอยู่ไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าไปหาเซิร์ฟเวอร์ยากมากนะครับ ค่อนข้างเงียบเลยนะ นอกจากว่าเราจะสร้างเซิร์ฟเวอร์เอง แต่ก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มัน มันจะมีคนเข้ามาทำร้ายเมืองเราอะ ถ้าเราสร้างสร้างเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เราเปิดเป็น open นะครับ ก็คืออยากได้เพื่อนสักคนนะครับ มาช่วยสร้างนะครับเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็แยกกันสร้างว่าคนนี้ฝั่งหนึ่ง คนนี้อีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ย ทำเป็นสถานีนะครับ ทำเป็น เป็นเมืองนะครับ ใครที่กำลังเล่นอยู่ก็มาจอยมาแจมกันได้นะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะวางหินสีน้ำเงินนะครับ สวยดี จะวางหินสีน้ำเงิน เป็นพื้นนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาเป็นพื้นผนังบ้านด้วยก็กลัวมันจะมืดไปนะครับ อ่ะ วางไปก่อน เดี๋ยวตรงที่ช่องว่างตรงบันไดนั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาตลับ ตลับประตู ใส่ทีหลังนะครับ อันนี้ต้นไม้ก็ตัดแต่งสักหน่อย จะได้ไม่ขวางทางทำหลังคาของเรานะครับ แล้วก็นี่ตลับ เอาตลับไปใส่นะครับ จะได้เชื่อมกันสวยงาม ปึ๊บ เดี๋ยวนอนก่อนนะครับ จะได้มีความเร็วในการทำบ้านนะครับ เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโซนที่ผมอยู่นี่นะ จะเป็นที่ฝนตกชุกนะครับ จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ฝนจะตกบ่อยมาก ก็เลยจะไม่ค่อยมีแดดนะครับ สภาพอากาศก็จะเป็นลมกับฝนซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกมากเลยนะ ปลูกต้นไม้แป๊บเดียวนี่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเดินทางไปรอบโลกนะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือความหนาวนะครับ ต้องอาจจะตั้ง หรืออาจจะต้อง อาจจะต้องทำเสื้อหนัง รองเท้าหนังนะครับ แล้วก็กางเกงนะครับ ไม่งั้นนี่มันจะหนาวตายได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องพกโต๊ะคราฟของไปด้วยนะ ไม่งั้นจะเสียเวลาในการย้อนกลับมาเอานะครับ บางทีแบบมีอุปกรณ์เต็ม เต็มตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าคราฟของไม่ได้ก็ยุ่งกันนะครับ บางทีเราต้องสร้างที่อยู่อาศัยพักหลบฝนในถ้ำอย่างเงี้ย ก็ต้องขุด บางทีก็ เอ่อ ขวานเราไม่พอนะครับ ยิ่งไปไกลนี่ ต้องมีอาหารนะครับ ต้องแวะเก็บอาหาร ต้องปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ตลอดนะครับ ไม่งั้นตายนะครับ ถ้าไม่ตายก็จะเดินช้ามากนะครับ เดินช้า เดินอืดอาดนะครับ อย่างเงี้ย ก็ต้องเอาเตียงไปด้วย อย่างเงี้ย เตียงก็มีสองแบบ สามแบบนะครับ ก็เป็นแบบว่า เตียงไม้ธรรมดา เตียงแบบมีฟูก ก็จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงในการนอนนะครับ จะเพิ่ม energy แล้วก็เตียงทอง แต่เตียงทองนี่แหละที่อยากได้ แต่ แต่ก็ยังไม่มีขนสัตว์ในการทำนะครับ ทองนี่พร้อมแล้วนะ ทองนี่ก็ไปเจอมาเยอะเหมือนกันประมาณเกือบ เกือบร้อยห้าสิบก้อนเหมือนกันนะครับ ก็ไปเอามาทำเป็นบล็อกไว้บางส่วนละ คือเตรียม เตรียมที่จะใส่ขนสัตว์อะ แต่ว่าหาขนสัตว์ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ จะ น่าจะเป็นการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ พวกสัตว์ พวก อ่า สัตว์เลี้ยงในเกมนะครับ เนี่ยก็จะมีนกโดโด้ ลา แล้วก็ตัวควายนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมแนวทางมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างได้ขนมาเรา เราต้องทำไป เราต้องไปทำยังไงมันถึงจะทำเป็นขนสัตว์แบบว่าขนอ่อนทำเสื้อผ้าได้อย่างเงี้ย มันไม่มีเครื่องคราฟให้นะครับ โกนก็โกนอย่างนั้นแล้ว ยังไม่รู้ไป แล้วก็ไม่รู้ไปขายที่ไหน ถ้าในหมวดของ มัลติเพลเยอร์ หรือว่าหมวดเล่นกับผู้ ผู้อื่นอย่างเงี้ยก็เออ น่า น่า น่าจะเอาไปแลกซื้อขายกันได้อยู่ แต่ถ้าเป็นหมวดซิงเกิลเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจนะครับ ไม่ ไม่ ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะ ไม่รู้จะไปหาขนสัตว์จากที่ไหน เดี๋ยวว่าจะลองเข้าไปดูโหมด มัลติเพลเยอร์ โหมด เล่นหลายๆคนดูนะครับว่าจะมี จะมีลิงไหม จะมีตัวที่สามารถ drop ขนสัตว์ได้ไหมนะครับ เออ น่าสนใจ เดี๋ยวต้องไปลอง ลอง ลองดู เนี่ยครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการสร้างบ้านแบบใหม่นะครับ เป็นการจัดบ้านใหม่นะ จะได้ดูสว่างแต่ก็น่าจะทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็แก้ตรงโน้นปรับตรงนี้นะครับ นี่ บางอันเราต้องกระเทาะออกใหม่ให้ ให้พื้นหลังมันเปลี่ยนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็สร้างทับ ไม่งั้นพื้นหลังมันจะไม่หายนะ เนี่ยก็จะมืดๆอยู่นะครับ เราอยู่ในโซนแบบเหมือน เหมือนป่าฝนนะครับ แครอทนี่ก็เก็บจนไม่รู้จะเก็บยังไงละนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แค่ส้มนี่ก็กินจนพุงกลางนะครับ เห็นในวิดีโอของฝรั่งนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นการทำฟาร์มเลี้ยงควายนะครับ เอาหญ้าให้ควาย ควายก็จะออกลูก มีการรีดนมด้วยนะ รีดนมวัว รีดนมควายนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วไปขายที่ไหน แล้วนมเอาไว้แค่กินเหรอ นะครับ มันก็ไม่สนุกเนาะ ที่ยังพอหลงเหลือก็จะเป็นเรื่องการเดินทาง ขี่เรือข้ามน้ำ ขี่ลาข้ามภูเขานะ ที่ยังมีกลิ่นอายเดิมๆอยู่นะครับ กลิ่นความรู้สึกเดิมๆของวันเก่าๆนะ แล้วก็ความหนาวเย็น พื้นที่น้ำแข็งนะครับ พื้นที่ของชัยภูมิ พื้นที่ของป่าแต่ละเขตจะไม่เหมือนกันนะครับ มีต้นไม้แปลกๆอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็จะก่อ ก่อบล็อกสี เป็นบล็อกอิฐนะครับ สีเทา เป็นพื้นของชั้นสองนะ นั่นแหละ ก็จะมีเครื่องบินเจ็ตให้เราทำนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเครื่องบินเจ็ตเท่าไหร่ ดูมันเวอร์ไปนะครับ ชอบแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างรถไฟดีกว่านะครับ เป็นชานชาลาแบบย้อนยุคนะเนี่ย แบบนี้อากาศก็แจ่มใสขึ้นมานะครับ ถ้าอากาศแจ่มใสเราก็สามารถรับแสงอาทิตย์เข้าไปที่เครื่องโซลาร์เซลล์ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่บล็อกเพิ่ม ส่วนของที่นำไปใช้ในการเข้าไปค้นหาแร่ในในถ้ำนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น จะเป็น คบไฟ กับหลอดไฟนะครับ ตะเกียงเล็กๆนะครับ ต้องสร้างไว้เยอะๆประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย อันนะ อ่ะ อย่างเงี้ยนอนอีกละ อันนี้นอน พอง่วง อ่ะ เอาเตียงมาดีกว่า ไปไหนละเตียง เอาเตียงหายแป๊บนึงนะครับ น่าจะเผลอไปเก็บไว้ในกล่องนะ เอากล่องวางก่อน มืดเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวก็มืดละ น่าอยู่ในกล่องนี่แหละ น่าจะไปมือเผลอไปกดโดนนั่นนี่ อ่า ใช่จริงด้วย เอามาก่อน ยืมนอนก่อน เดี๋ยวก็ทำบ้านต่อไม่มีแรงแล้วนี่ อ่ะ วาง เตียง แสนจะนุ่มนวล ซอฟต์เบดนะครับ เห็นไหมรอนอนแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นปื๊บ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  ฟ้ายังไม่ทันสว่างเลยนะครับ Energy เราก็เริ่มจะเต็มแล้ว เห็นไหม แต่ถ้าเรานอนบนพื้นเลยอย่างเงี้ย มันก็จะช้ามากนะครับ แต่มันเหมาะสำหรับการที่ว่า เรารอให้ต้นไม้ตื่นนะครับ ในการนอนพื้น อ่ะ เอาเพชรมาประดับเนี่ย เพชร เพชรก็ต้องให้ครบห้าอันนะครับ ถึงจะได้ ขวานนะครับ เอ้ย จอบสิ จอบนะครับ จอบเพชร จอบเพชรนี่แหละ ถือว่าเป็นจอบสูงสุดในการค้นหาแร่นะครับ ขุดทีเดียวนี่ได้ประมาณสิบกว่าเม็ดเลยนะครับ ตอนนี้ที่เหลือพอจะใช้ได้ก็จะเป็นเพชรสีม่วงนะครับ เป็นขวานจอบ จอบสีม่วง ขุดได้ทีละเก้าเม็ดนะครับ แล้วก็ ตัวถล่มเลยก็จะเป็น ตัวขุดหินแบบ สายบู๊เลยก็จะเป็น จอบสีทองนะครับ จอบสีทองนี่ได้มาจากทองคำนะครับ เอาทองคำมาผสมกับ เอ่อ กิ่งไม้ นะครับ มันจะขุดเร็วนะครับ แล้วก็ ไวนะครับ ข้อเสียคือสร้างนานนะครับ แต่ว่าขุดนี่ ขุดถ้ำได้เป็นลูกๆเลยนะ ภูเขานี่ทะลุผ่านได้สบายนะครับ ก็ หากใคร กลับไปเล่นเหมือนกันก็ มาแชร์ความรู้ได้นะครับ เรื่อง เรื่องของ การ หาขนเฟอร์นะครับ ขนสัตว์นะ คือตอนนี้ขาดแคลนมากๆนะครับ อยากได้มาทำเตียงทองนะครับ ใครที่ พอจะมีความรู้หรือกลับไปเล่นแล้วก็ เอ่อ เล่นเก่งกว่าเนี่ยมาสามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้ เอามาเล่นบ้างนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ สร้างบ้านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าสร้างบ้านเข้าที่เข้าทางเสร็จปุ๊บ ก็จะทำรถไฟต่อนะครับ รถไฟกับท่องโลกเนี่ยน่าจะ น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับที่ ที่ให้เราไปท่องเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละนก นกโดโด้ เสียงเหมือนไก่มากเลยนะบางครั้ง ลองกระตากด้วยนะ แล้วก็ควาย แล้วก็ลา เท่านี้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็จะเป็นแมงป่องนะครับ อย่าไปใกล้เชียวนะครับ คือแมงป่องนี่เหมือนเดิม ห้าม ห้ามไปตอนมืด ขนาดตอนเช้ามันยัง มียิงเบาๆนะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี่มันถล่มยิงเลยนะ ถ้าจะให้ดีต้องใส่ชุดเกราะเข้าไปนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถสร้างชุดเกราะได้นะ มันหนักนะครับ แล้วก็ช้าใช้เวลากินเวลานานนะครับ ใครจะเล่นนี่ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝาก ฝากคนที่ยังเล่นอยู่นะครับ วันนี้ก็คง ขอตัวไปสร้างบ้านต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ